Enter ไม่ได้ ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ทางพิธีกรครับกำลัง
ตรงกลางเลย
จะ จัดแข่งเจ้าหัวลากสแกนเนีย
แบบนี้
นะครับ น่าจะเป็น P สามร้อยหกสิบ แรงม้า
ใช่
นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ
ไม่มีใครจำได้ว่านี่คือใคร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนแล้วก็ตามต่อครับพวกนี้ครับ
แซวเล่น
นี่พี่ร็อก นะครับ ยังอยู่ที่งาน Truckfest เนี่ยแล้วก็นี่
ใช่ อันนี้คนจำไม่ได้
ตอนกลางวันดูไปแล้วครับ
วันนี้เรียบร้อย
หัวลาก
มัดรวม
ก็นี่ครับ วิกเตอร์ครับสามแปดศูนย์
เดี๋ยวมันเข้าไปก่อนเข้าวง
โอ้ยดิ โอ้สามหกศูนย์ครับ อันนี้น่าจะลงสนามเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ครับขอฟังโหดๆกว่านี้หน่อยครับ เอาแบบโหดๆเลยครับ เบิ้ลตัดเบิ้ลตัดเบิ้ลตัด เออ
มันเลยเอาเลยใครอยู่แล้วไปเลย อย่าเว้านะเว้ย บอกมันลงมา มันโผล่อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้า
ทีมงานทีมงาน หลายคันครับมีเยอะเลยครับ
มันโผล่กันเลย นี่ดูนะ อ่ะดูมามา วันจัดไปโอเครอดู เออเดียว เฮ้ย เสียดายเว้ย โอ้ย
โอ้เดี๋ยววิ่งไม่ได้อ๋อ นี่น่าจะเป็นรถที่กำลังจะลงสนามนะครับ
ในความเร็วไม่จำกัดใครถึงเส้นตรงนู้นก่อนถือว่าช้นะ
โอ นี่สาวแนน
เราจะเอาชนะสองในสามถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมการแข่งขันครั้งนี้ครับ
อันนี้ลงสนามด้วยเปล่าครับ
อ่า ปลายเส้นพร้อมไหมครับ
แพรวกับใหม่อ๋อ
เอารถเข้าจุดได้เลยครับเอารถเข้าไปเลยพี่ เอาเลยเอาเลย ถูกต้องครับเชิญครับคาดเข็มขัดครับ
เข้าไปเข้าไป ผมว่าเข้าเกมไม่ถูก
เอาคันนี้ลงสนามเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันตรายนะ ไม่ใช่กรอกใครนะกรอกตัวเองนะพี่ ไฟนะกู้คาดเข็มขัดนะครับเพื่อความปลอดภัยครับคาดเข็มขัดครับ คาดเข็มขัดด้วยนะครับ
โอ้เยอะครับลงสนามหลายคันเลยครับ
เอารถเข้าไปพี่เบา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 
โอ้โห
ไม่โอ้ย เอาถอยครับถอย เอารถเข้าไปครับค่อยๆครับค่อยๆครับ เบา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  เบาเบาได้แล้วพี่ได้แล้ว
ใส่เกียร์เดินหน้านะ
เดี๋ยว
อ๋อ เริ่มกันแล้วครับสแกนเนีย ไปดูกันหน่อยครับ
พี่โก้ครับเรียนเชิญครับ พี่โก้เดินหน้าครับเดินหน้า เอาไฟติดสองดวง มาเลยมาเลยมาเลย อีกเยอะพี่อีกเยอะอีกเยอะ อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
เอ๊ะโอ้โห
ออกตรงนี้เรียบร้อยแบเบอร์นะ เรียบร้อยออกตรงนี้แบเบอร์แน่นอน
เสร็จว่ะ
เรียบร้อย
แอนเตอร์เข้าเกียร์
ครับ
โอ้เสร็จเริ่มก็มาครับโอ
ขอเอารถจาก จีที
้
เข้ามาก่อนครับ
<laughs>
ขอรถจาก จี ทีเข้ามาก่อนครับพี่
เอ อ
ขยับ
มาสองคนเนี่ยนะ
จอดขวางอยู่จอดขวางอยู่นะครับพี่ขยับสักนิดหนึ่ง
อ๋อ เสียนก็มาป่ะ
เราขอพื้นที่สักนิดหนึ่งเพื่อให้ผู้เปิดงานให้มันจบก่อน
มาทันไหม
ถ้าจบเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราค่อยมาว่ากันต่อว่าเราจะวิ่งอะไรบ้าง
หรือว่าสี่ทุ่มอ่ะ เนี่ยยังโหดเลยนี่
ใช่ครับผม
แต่
อ่า
โอ้ แต่มันคลาดเหมือนว่าไม่ได้ แต่ก็พอได้อยู่ โอ้เดินเดินดูหมดยังนี่ เออเดินดูเลยมีแต่โหดๆทั้งนั้น
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เดินดูก่อน นะครับ อู้ งานนี้จัดถึงประมาณสัก สี่ห้าทุ่มครับ นี่ครับ มีแต่รถสวยๆหล่อๆครับ
พี่ครับขยับรถให้หน่อยครับผมขอกระชับสักนิดนึงไม่งั้นงานของเราจะเดินต่อลำบากแน่นอนครับพี่ขออนุญาตพี่ๆเขา ขออนุญาตพี่ๆนะครับขยับรถสักนิดนึงนะครับเพื่อเราจะได้เอารถของ จี ที ในคู่แรกเข้ามาวิ่งก่อนนะครับ ขอความร่วมมือสักนิดนึง
ขอขยับหน่อยนะครับ
โอ้ ไปดูก่อนครับคู่แรก โอ้คนมาเยอะมากครับโอ้ย
นี่
คู่แรก
ขยับ
สุด
คู่แรก
เฉยๆพี่
ยอดเลย
คู่แรก
ขยับเฉย
นะครับเดี๋ยวผมขอเอารถ ที่ทำการแข่งขันไปแล้วเข้ามาในแข่งก่อนนะพี่
โหดโหดทั้งนั้น
ๆที่อะไร
คนเยอะมากครับ นี่คู่แรกครับ เอา
เขาบอกคู่นี้คนจับตามองเยอะมากโอ
ครับ จริงเหรอพี่
จริงจริง
รอบที่แล้วจับเวลารอบนี้
เป็นคู่พี่น้องเหรอ ผู้หญิงทั้งคู่ป่ะ
เป็นคู่เลยครับ
เดี๋ยว
มา รอเวลานี้มานานแล้วครับ พิธีกรสวยมากครับ
เอาอ่ะเอาอ่ะนี่จะเป็นคู่ที่สองนะครับจะเข้ามาวิ่งในรันแรก อ่า
ร็อกกี้กับเอ่อวิกเตอร์ครับ
นะครับคู่นี้จะเป็นการเจอกันระหว่างช่างเล็กสายเจ็ดกับเด็กพระนคร เอา เดี๋ยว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 พี่ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษขอโทษนะครับขอโทษครับผมขอโทษก่อน เอาพี่มาเลย ไป เอาเลยเอาเลยเข้ามาเขาเลย เอาไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันแน่นอน
เอา ระหว่างช่างเล็กสายเป็นแข่งเอครับและเด็กพระนครเป็นแข่งบี เอา เอาดิ
เออ
ไปครับไปครับ
เบิร์นยางสองรอบไหม
ต่อไปนี้ไปเดี๋ยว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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว พี่ พี่ครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
รอก่อนพี่รอก่อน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  รอก่อนพี่ ไปแข่งยังไม่พร้อมพี่ เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นฮะ
เสียนคันเร่งแล้ว
เอานะ โอเค พร้อมนะครับดูสนามไปพร้อมนะไปเลย เอาไว้เอาไว้ เจ้าที่สายเจ็ดนำอยู่เล็กน้อยครับเด็กพระนครเด็กพระนครเด็กพระนครตามเข้ามาติดเด็กโอเค เป็นเจ้าที่สายเจ็ดเข้าไปก่อนนะครับ
อ่ะ สแกนเนียเข้ามาอีกรอบเหรอ
ตอนนี้จะเป็นการสลับแข่งกันนะครับ แข่งฝั่งนู้นจะเป็นพี่โต้และโต้เรือเงา
เอาเดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าสแกนเนีย
และแข่งนี้ขับโดยสาวสวยหนึ่งคนนี่คือคุณแอนเตอร์ครับ เอารถเข้าไปได้เลยครับถ้าครั้งนี้คุณโต้ชนะถือว่าชนะขาดลอยครับแต่ถ้าคุณแอนเตอร์ชนะก็มีการซ้ำรอบที่สามเกิดขึ้นแน่นอน เอารถเข้าไปครับ
เมื่อกี้น่าจะเป็นเด็กพระนครเข้านะครับ
ปลายเส้นครับปลายแข่งระวังนะครับ พี่มันต้องระวังนะควันก็ดำอะไรก็มองไม่เห็น พี่ครับเข้ามาเลยปลายเส้นเข้าไปอีกโอ้ยเข้ามาเลยคุณพี่
<laughs>
โอเค เข้าไปครับดูไปเดี๋ยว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 
ครับ ครับ น่าจะเป็นล็อก
เดี๋ยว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 
ยังไม่ลงตัวครับ ท่านผู้ชมครับ เยอะจัดครับ
ไปเอาเลยครับ สูสีแล้วแบบนี้ หัวเสมอแอนเตอร์นำอยู่เล็กน้อยครับแบบนี้ฮะ
ในรถเดิมๆครับ
แอนเตอร์นำอยู่เล็กน้อยพี่โก้มีหน้าที่เดียวคือต้องเหยียบคันเร่งให้แซงให้ได้ แต่ถ้าออกข้างนี้ แต่ถ้าออกข้างนี้ แบเบอร์ครับแอนเตอร์จริงแอนเตอร์ชนะและพี่โก้
อ๋อ โอเคครับ
เสมออันเดิมหนึ่ง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ชาชนะแล้วแต่ต้องมีภาค